โอเคนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดเรื่องนะครับ วันปีใหม่กันนะ ก็คือเน็ต AIS นะครับ ที่ผมจะมาบอกวันนี้นะครับ ก็คือเน็ต AIS คืออะไรครับ ก็คือเน็ต 15 เมกนะครับ เน็ตไม่อั้นนะครับ 15 เมกนะครับ ใครที่จะสมัครนะครับ ทุกคนต้องทำการมาย้ายค่ายก่อนนะครับ ไม่ใช่ย้ายค่ายนะ หมายถึงว่าเจ้าหน้าที่จะติดต่อมานะครับ เราบอกเขาไปเลยว่าเราต้องการที่จะได้เน็ต 15 เมก 200 บาทนะครับ โทรฟรีด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นข้อความไว้ตรงนี้นะเนี่ยครับ ขึ้นข้อความไว้ตรงนี้นะ ก็คือเนี่ยนะครับเขาจะบอกว่าคุณเริ่มใช้เหมาเหมาเนี่ย เดือนละ 200 บาทนะครับ รวมแวตเน็ตไม่จำกัดนะครับ เร็ว 15 เมกโทรฟรีเบอร์ AIS สูงสุด 15 นาทีนะครับ ต่อครั้งนะ อันนี้เป็นต่อครั้งนะครับ โทรเกิน โทรนอกช่วงเวลานะครับ โทรนอกเครือข่าย นาทีละ 99 สตางค์ AIS Super Wi-Fi ไม่จำกัดหักค่าบริการทุก 6 30 วัน นาน 6 เดือนนะครับ เราเติมเงินไป 200 บาทเนี่ยนะครับ แต่ให้กดรหัสย้ายค่ายนะครับ กดดอกจัน 151 ดอกจันตามด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะครับ แล้วก็ทำการย้ายค่ายนะครับ ตามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลย มันจะมีรหัสย้ายค่ายมา เขาจะติดต่อมานะครับ เราก็บอกเขาว่าสมัครโปรนี้นะครับ สมัครโปร 15 เมก 200 บาทนะครับ เราก็บอกเขาไป เดี๋ยวเขาจะจัดการให้ โอเค ประมาณนี้ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ผมก็มาพูดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเค สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ